สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO ครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการ์ด Sea Otter ครับผมว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับและน่าหามาใช้หรือเปล่านั่นเองครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับสำหรับการ์ด Sea Otter นะครับก็จะเป็นการ์ดประดับสีม่วงนั่นเองนะครับผมซึ่งความสามารถของเขาเนี่ยก็คือเวลาที่เราได้รับการโจมตีเวทนะครับมีโอกาส 2% เลยนะครับผมที่จะฟื้นฟู HP ตามค่าความเสียหายที่ได้รับในขณะนั้นนั่นเองนะครับก็คือโดนเวทแล้วเด้งเลือดนั่นแหละนะครับแล้วถ้าเกิดเรา awake ไปจนถึงเลเวล15เต็ม3ดาวเนี่ยคุณก็จะได้ 5% ต่อ 1 ใบนะครับผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเป็นสาย support แบบผมนะฮะเพราะว่า ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าสาย support เนี่ยการ์ดประดับเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรดีๆหรือ work work เลยนะครับมีแค่โอซิลิสเท่านั้นนะครับที่เราจะใช้กันหรือบางคนก็ใส่มูก้าบางคนก็ใส่โยกเยกมา heal อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งใบนี้ผมมองว่าเป็นใบที่ดีมากๆใน meta ขนาดนี้นะครับหรือใครที่ชื่นชอบการเล่น PVP นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Sorcerer เอย Warlock เอยเนี่ยมัน damage ค่อนข้างแรงนะครับถ้าเรามีใบนี้สัก2ใบ3ดาวเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเอาตัวรอดจากพวกอาชีพ meta ได้อย่างดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับโดยที่ผมเนี่ยอาจจะถอดพวกสัตว์เลี้ยงนะครับถอดพวก rune นะครับหรือว่าแม้แต่ deck ที่มันมีการเด้งเลือดอย่างตัวของ deck Last Stand นะครับออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง test ดูนะครับแล้วก็ผมจะปิดพวกตัวยาด้วยนะครับผมเพราะว่าในห้อง PVP มันก็มีการเด้งยาตรงนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในสนามกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับอ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในสนามเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่การ์ดให้เพื่อนๆดูกันตรงนี้เลยนะครับผมนี่ใส่เข้ามาที่ประดับได้เลยครับปึ๊บนี่ฮะใส่เรียบร้อยนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าของผมเนี่ยมันยัง1ดาวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเนี่ย 2% เท่านั้นนะครับอาจจะดูไม่ได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะรีบไปทำ3ดาวนะฮะถ้าเกิดว่ามัน work นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มให้ตัวซอเนี่ยยิงไฟโบไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนี่เฮ้ยมาถึงมันเด้งเลยนะเมื่อกี้เห็นปะ185นะครับเด้งเลยนะครับตั้งแต่ PVP Ward ยังไม่ลดเลยนะครับก็คือมันเด้งเลยนะ นะครับยิงต่อเนื่องค่อยๆดูไปปึ๊บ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 เนี่ยก็จะโบไฟไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่ไม่เด้งละนะก็อย่างว่านะครับโอกาสแค่ 2% นะครับมันก็อาจจะไม่ได้ติดกันบ่อยๆนะครับแต่ถ้าติดเนี่ยก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งอันนี้เด้งจากโอซิลิสนะครับเมื่อกี้โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงไปก่อน ยิงไปก่อนปุ๊บไม่เด้งไม่เด้งโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเราก็มาทดสอบให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ยิงต่อปุ๊บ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  เดี๋ยวดูครับ 2% เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับนี่ถ้าเกิดโดนรัวๆบางทีมันก็ ไม่ติด มันก็ไม่ติดก็ว่ากันไปตามตรงนะครับผมเดินเข้ามาใหม่นะเทสใหม่อีกรอบหนึ่งปุ๊บ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะเด้งได้เต็มจำนวนเนี่ยถือว่าก็ดีมากๆเลยนะครับผมนี่ปุ๊บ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  โอเคตายรัวนะครับถ้า 5% เนี่ยผมว่าอาจจะ work กว่านี้มากๆแล้วถ้าเกิดเราใส่สัก2ใบนะ โอเคโบ๊ไปครับ โบ๊ไปเรื่อยๆนะครับโบ๊ไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บให้เราดูกันนะฮะว่าโอ้ยโอกาสออกมันค่อนข้างยากพอตัวเหมือนกันนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆคิดว่าเอ้ยมันดีกว่าการใส่โยกเยกใส่มูก้าไหมนะครับ ดูฮะยิงไปครับอันนี้ไม่ออกเลยนะออกดอกแรกแล้วก็หายไปเลยนะครับเลขเขียวไม่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้เลขเขียวไม่ขึ้นปึ๊บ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 โอเคตายไปกี่ชีวิตแล้วไม่รู้นะฮะโอเคเพราะว่าผมถอดรูนถอดอะไรด้วยนะตัวมันจะบางหน่อยนะครับ เลขเขียวไม่เด้งเลยนะครับตอนนี้ ยิงกันให้ดูสดๆครับ ไม่มีตัดต่อนะฮะตรงนี้ปึ๊บ รัวไปรัวไปเอ้ยมันแปลกๆแล้วนะ2% นะครับออกแค่ดอกแรกดอกเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับไม่มาเลยนะครับ ยิงกันไปครับ ยิงไปเอ้ยเมื่อกี้มีเด้งศูนย์นี่ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ไม่น่าใช่นะครับเด้งศูนย์ โอเค ยิงไปโอ้ยไม่ออกเลยครับคนดู แปลกๆเนาะแปลกๆอยู่นะครับโอเคเดินมาใหม่เรื่อยๆนะครับจนกว่าเวลาตรงนี้จะหมดถือว่าให้ดูกันสดๆไงว่าเฮ้ยความบ่อยในการติดเนี่ยมันติดประมาณไหน อันนี้คือ1ดาวนะครับไม่ติดเลยนะฮะ ไม่ติดเลยนะครับติดแค่ดอกแรกดอกเดียวนะฮะ ถ้าตัดคลิปตรงนั้นจบเลยก็อาจจะสวยนะฮะ <laughs> แต่เราก็ต้องให้ดูความเป็นจริงนะครับว่าโอเคโอกาสมันไม่ได้เยอะมาก แต่จังหวะเนี่ยคือถ้าเราเล่นในสนามจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาค่อยๆโบ๊ะอย่างนี้หรอกเขาก็จะรัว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 แล้วเราก็อาจจะมีปัจจัยอื่นที่มาช่วยเด้งเลือดหรือว่าช่วยให้เราตายยากขึ้นอยู่แล้วนะครับเพิ่มโอกาสในการเด้งเลือดนี่ไงเมื่อกี้เด้งละ 90,000 กว่าเห็นไหมครับทุกคนเมื่อกี้เด้งพูดอยู่มันเด้งนะฮะ นะก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับได้3ดาว2ใบเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่านะส่วนตัวผมมองว่าโอเคนะครับเทียบกับการ์ดอื่นๆในประดับที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยเด้งละ 200,000 กว่านะครับผม แต่บางทีก็อาจจะเด้งจังหวะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเด้งจังหวะที่มันเป็นPVP ward อยู่นะครับแล้วมันก็เหมือนกับว่าเลือดเราก็ไม่ได้เพิ่มอะไรนะฮะประมาณนี้ ดูฮะ อีกรอบนึงใกล้จะหมดเวลาแล้วเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เด้งแล้วครับเลขเขียวนะ ผมว่ามันก็โอเคครับซึ่งอันนี้ อย่างที่บอกครับ 1 ดาวเท่านั้นนะครับ โอกาส 2% นะครับผม แต่ว่าอย่าลืมนะครับเพื่อนๆว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันมีผลแค่กับตัวที่เป็นสายเวทเท่านั้นนะครับถ้าถึงยุคหนึ่งที่อาชีพเหล่านี้ไม่ได้เป็น meta แล้วนะครับการ์ดใบนี้ก็อาจจะไม่ได้นิยมแล้วนั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการ์ด Sea Otter นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับหลังจากได้ดูการ test แล้วนะครับก็สำหรับผมเนี่ยมองว่าค่อนข้างดีนะถึงแม้ว่าในการ test เนี่ยคุณจะเห็นว่าอุ้ยโหกว่ามันจะติดเนี่ยมันยากเหลือเกินนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่1ดาวเท่านั้นนะครับโอกาส 2% นะครับซึ่งถ้าเราทำ3ดาวเนี่ยมันก็จะได้ 5% นะครับและอย่าลืมนะครับว่าประดับเนี่ยเราสามารถใส่การ์ดได้หลายใบนะครับส่วนตัวผมวางแผนว่าถ้า meta มันเป็นสายเวทอยู่เราก็จะฟาร์ม Sea Otter ไปเรื่อยๆให้ได้3ดาวสัก2ใบนะครับมาใส่เนี่ยน่าจะเพิ่มการเอาตัวรอดได้ดีกว่าการ์ดอื่นๆที่มีอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับเพราะว่าในมุมมองของสาย support แล้วนะครับการ์ดประดับเนี่ยคือมันแทบจะไม่มีการ์ดอะไรเลยนะทุกคนนะครับถ้าเป็นตัว damage อาจจะมีการ์ดเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าในตัวของ support อ่ะมันการ์ดมันน้อยจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยพวกการ์ดต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้กันก็จะมีอะไรมีมูก้าเพิ่มค่า VIT มีโยกเยกนะครับเอามาเพิ่ม P attack M attack เพิ่ม heal อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกลดไล่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งส่วนใหญ่อะคือมันเป็นการ์ดที่ มัน ไม่ได้เพิ่มการเอาตัวรอดสักเท่าไหร่นะครับแต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราเจอคนที่แรงๆจริงแล้วบางช็อตที่มันเด้งพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เรารอดจากช็อตนั้นไปได้เลยนะครับเพิ่มโอกาสในการรอดเพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตัวผมเลยมองว่าการ์ดใบนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆใน patch ปัจจุบันนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการ์ด Sea Otter นั่นเองนะครับสามารถคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับผมก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับผมที่กำลังฟาร์มการ์ดใบนี้หรือว่าหาข้อมูลของการ์ดใบนี้อยู่นั่นเองครับถ้าชื่นชอบยังไงนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปของเกม Ragnarok Origin ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ